สวัสดีครับ ผมผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่ว่าด้วยเรื่องของการพัฒนาตัวเอง และการสร้างสรรค์ชีวิตในแบบที่เราเลือกเอง วันนี้ผมมีเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งของชีวิตมาพูดคุยกับพวกคุณ เรื่องที่อาจจะฟังดูเป็นคำที่ได้ยินบ่อยๆ แต่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้จริง ๆ ตั้งแต่รากฐานเลยทีเดียว นั่นคือเรื่องของ mindset หรือชุดความคิดของเรานั่นเองครับ หลายคนอาจจะใช้ชีวิตไปวันๆทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง ทุ่มเทให้กับเป้าหมาย แต่สุดท้ายก็ยังรู้สึกว่าชีวิตติดอยู่กับที่ เหมือนวิ่งอยู่บนลู่วิ่งไฟฟ้าที่ออกแรงเท่าไหร่ก็ยังอยู่ที่เดิม หรือบางครั้งก็รู้สึกว่าทำไมชีวิตมันยากจัง หรือทำไมโอกาสดีๆ ถึงไม่เข้ามาหาเราเลย เรามักจะโทษปัจจัยภายนอก โทษโชคชะตา โทษสิ่งแวดล้อม แต่คุณเคยหยุดและมองย้อนกลับมาที่ตัวคุณเองจริง ๆ หรือเปล่าครับ ว่าอะไรคือจุดเริ่มต้นที่กำหนดทิศทางของทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณ ผมกำลังจะบอกคุณว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณเก่งไม่พอ หรือความสามารถคุณมีจำกัด แต่ปัญหาอยู่ที่กรอบความคิดที่คุณกำลังใช้มองโลกและมองตัวคุณเองอยู่ต่างหาก กรอบความคิดนี้เป็นเหมือนเลนส์ที่เราใช้สวมใส่เพื่อมองสิ่งต่างๆ มันบิดเบือนความเป็นจริง มันกรองข้อมูล และที่สำคัญที่สุดคือ มันเป็นตัวสั่งการให้เกิดพฤติกรรมและการตัดสินใจในชีวิตของคุณทั้งหมด ทุกความสำเร็จ ทุกความล้มเหลว ทุกความสุข ทุกความทุกข์ ที่คุณเคยเจอ มันล้วนมีรากเหง้ามาจากชุดความคิดที่ฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ ลองนึกภาพตามผมนะครับ คนสองคนที่เผชิญหน้ากับปัญหาเดียวกัน คนหนึ่งอาจจะมองว่านี่คือหายนะ คืออุปสรรคที่ขวางทาง และเลือกที่จะยอมแพ้หรือบ่นว่าโชคไม่ดี ส่วนอีกคนหนึ่งมองว่านี่คือความท้าทายที่น่าตื่นเต้น คือโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง และลุกขึ้นสู้เพื่อหาทางออกให้ได้ ผลลัพธ์ในบั้นปลายของชีวิตคนทั้งสองจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพียงเพราะทั้งคู่มี mindset ที่แตกต่างกัน วันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนมาทำความรู้จักกับ mindset อย่างลึกซึ้ง ว่ามันคืออะไรกันแน่ มันส่งผลกระทบต่อชีวิตเราในทุกมิติได้อย่างไร และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะเปลี่ยนมันได้อย่างไร เพื่อให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว
นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของกำลังใจหรือคำคมสวยหรู แต่เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ทางความคิด และจิตวิทยาของการเติบโต ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าใช้งานได้จริง การเปลี่ยน mindset ไม่ได้แปลว่าคุณต้องกลายเป็นคนใหม่ แต่แปลว่าคุณจะต้องปลดล็อกศักยภาพที่คุณมีอยู่แล้ว แต่ถูกกรอบความคิดเก่าๆกักขังเอาไว้ การเดินทางครั้งนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตที่คุณสามารถทำได้ เพื่อให้คุณเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองอย่างแท้จริง ดังนั้น ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่พร้อมจะก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆ ที่พร้อมจะพัฒนาตัวเองไปอีกขั้น และที่พร้อมจะกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองด้วยชุดความคิดที่ทรงพลัง ขอให้คุณตั้งใจฟังเนื้อหาต่อจากนี้ให้ดี เพราะมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่า mindset คืออะไร และทำไมมันถึงมีอำนาจต่อชีวิตเรามากขนาดนี้ เมื่อพูดถึงคำว่า mindset หลายคนอาจจะแปลตรงตัวว่ามันคือทัศนคติหรือความคิด แต่จริงๆ แล้ว mindset มีความหมายที่ลึกซึ้งและซับซ้อนกว่านั้นมากนะครับ ตามนิยามของดรแคโรล เดเวกนักจิตวิทยาชื่อดังจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ผู้ที่ทำให้แนวคิดเรื่อง mindset เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง mindset คือชุดความเชื่อพื้นฐานที่เรามีต่อความฉลาด ความสามารถและบุคลิกภาพของเราเอง ลองจินตนาการว่า mindset คือซอฟต์แวร์หลักที่ติดตั้งอยู่ในสมองของคุณ เป็นโปรแกรมที่คอยประมวลผลและตีความทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต มันไม่ใช่แค่ความคิดลอยๆ แต่มันคือระบบความเชื่อที่ฝังรากลึก ซึ่งหล่อหลอมมาตั้งแต่วัยเด็ก จากการเลี้ยงดู สังคม ประสบการณ์ และวัฒนธรรมที่เราเติบโตมา ชุดความเชื่อเหล่านี้เองที่กำหนดว่าคุณจะมองเห็นสิ่งต่างๆ เป็นอย่างไร คุณจะตอบสนองต่อความท้าทายอย่างไร และคุณจะมองความล้มเหลวด้วยสายตาแบบไหน ดรเดเวกได้แบ่ง mindset ออกเป็น 2 ประเภทหลักๆ ที่มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และ 2 ประเภทนี้เองที่เป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ในชีวิตของเรา ประเภทแรกคือ Fixed Mindset หรือกรอบความคิดแบบยึดติด คนที่มี Fixed Mindset จะเชื่อว่าความสามารถ สติปัญญา และคุณสมบัติส่วนตัว เป็นสิ่งที่ตายตัว ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาไปกว่านี้ได้ พวกเขาเชื่อว่าเกิดมาเก่งก็เก่งเลย หรือฉันไม่เก่งเรื่องนี้ ต่อให้พยายามแค่ไหนก็ไม่มีทางดีขึ้น เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความท้าทาย คนเหล่านี้จะเลือกที่จะหลีกเลี่ยงมัน เพราะกลัวว่าจะเปิดเผยความไม่เก่ง หรือความไม่ฉลาดของตัวเอง พวกเขาจะมองว่าความพยายามเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น หรือเป็นเครื่องหมายของความไม่ฉลาด ถ้าคุณเก่งจริง คุณไม่จำเป็นต้องพยายามมาก เมื่อพวกเขาทำพลาด พวกเขามักจะปกป้องตัวเอง โทษปัจจัยภายนอก และมองความล้มเหลวเป็นหลักฐานยืนยันว่าความสามารถของตัวเองมีจำกัดจริง ๆ ผลที่ตามมาก็คือ พวกเขาจะอยู่ใน comfort zone เดิมๆ ไม่กล้าออกไปลองสิ่งใหม่ๆ และชีวิตก็จะย่ำอยู่กับที่
ประเภทที่ 2 คือ growth mindset หรือกรอบความคิดแบบเติบโต ในทางกลับกัน คนที่มี growth mindset จะเชื่อว่าความสามารถ สติปัญญาและทักษะทุกอย่าง สามารถพัฒนาขึ้นได้ผ่านความพยายาม การเรียนรู้และการอุทิศตน พวกเขาเชื่อว่าสมองเปรียบเหมือนกล้ามเนื้อที่ยิ่งฝึกฝน ก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น พวกเขาไม่ได้เชื่อว่าทุกคนจะเก่งได้เท่ากันหมด แต่พวกเขาเชื่อว่า ใครๆ ก็สามารถดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ได้เสมอ
เมื่อเจอความท้าทาย คนเหล่านี้จะรู้สึกตื่นเต้นและมองว่าเป็นโอกาสในการยืดขยายขีดความสามารถของตัวเอง พวกเขาเห็นความพยายามเป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จ ไม่ใช่สิ่งที่น่าอาย และเมื่อพวกเขาทำพลาดหรือล้มเหลว พวกเขาจะมองความล้มเหลวนั้นเป็นเพียงข้อมูลย้อนกลับ ที่บอกให้รู้ว่าต้องปรับปรุงตรงไหนบ้าง ไม่ได้มองเป็นข้อสรุปสุดท้ายของความสามารถของตัวเอง ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณฉลาดกว่าใครหรือไม่ แต่อยู่ที่ว่าคุณเชื่อว่าคุณสามารถพัฒนาตัวเองได้หรือไม่ ชุดความคิดนี้แหละครับที่กำหนดว่าคุณจะใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกอย่างไร จะมีแรงผลักดันมากแค่ไหน และสุดท้ายจะนำพาคุณไปสู่ผลลัพธ์แบบใดในอนาคต Mindset ไม่ใช่แค่สิ่งที่เราคิด แต่มันคือพลังขับเคลื่อนที่กำหนดการกระทำของเราในทุกวัน หากเราเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ เราก็จะสามารถควบคุมมันและใช้มันเพื่อสร้างชีวิตในแบบที่เราต้องการได้ครับ และในหัวข้อถัดไป เราจะมาดูกันว่า เจ้า Mindset 2 แบบนี้มันส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเราในทุกมิติได้อย่างไรบ้าง ตอนนี้เราทราบแล้วว่า Mindset คือชุดความเชื่อพื้นฐานที่แบ่งออกเป็น Fixed Mindset และ Growth Mindset แต่คำถามที่สำคัญกว่านั้นคือ ชุดความคิดเหล่านี้มันส่งผลกระทบต่อชีวิตเราอย่างไรบ้างในทางปฏิบัติ ผลกระทบของมันไม่ได้จำกัดอยู่ในห้องเรียนหรือที่ทำงานครับ มันแผ่ขยายไปในทุกรายละเอียดของการดำรงชีวิตของเรา ตั้งแต่เรื่องเล็กน้อยไปจนถึงการตัดสินใจครั้งใหญ่ ที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตเลยทีเดียวครับ ในด้านการเรียนรู้และการพัฒนาตนเอง ลองดูที่ Fixed Mindset ก่อนครับ คนที่มีกรอบความคิดแบบนี้ จะปิดกั้นโอกาสในการเรียนรู้ใหม่ๆ โดยอัตโนมัติ เพราะกลัวว่าจะต้องเผชิญกับสิ่งที่ตนเองไม่ถนัด และกลัวว่าการพยายามแล้วล้มเหลว จะทำให้คนอื่นมองว่าตนเองไม่ฉลาด พวกเขาจะเลือกทำแต่สิ่งที่ตนเองทำได้ดีอยู่แล้ว หรือสิ่งที่ง่าย ๆ เมื่อเจองานยากหรือต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ พวกเขาจะถอดใจอย่างรวดเร็ว และใช้ข้ออ้างว่า ฉันมันไม่เก่งมาตั้งแต่เกิด หรือมันเกินความสามารถของฉันทำให้ความสามารถที่แท้จริงถูกจำกัด และไม่ได้รับการพัฒนา ในทางตรงกันข้าม growth mindset เปิดประตูทุกบานสู่การเรียนรู้ คนเหล่านี้มองความยากลำบากเป็นสัญญาณว่าพวกเขาใกล้จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่แล้ว พวกเขาต้อนรับความล้มเหลวเหมือนเป็นครูที่ดีที่สุด เพราะทุกความผิดพลาดคือข้อมูลที่บอกให้รู้ว่าต้องปรับปรุงอะไรบ้าง ไม่ได้มองเป็นข้อสรุปสุดท้ายของความสามารถของตัวเอง
ในด้านความสัมพันธ์และการรับมือกับคำวิจารณ์ Fixed Mindset มักจะทำให้เรามองคำวิจารณ์เป็นการโจมตีส่วนตัว หรือเป็นข้อสรุปเกี่ยวกับตัวตนของเรา เพราะเชื่อว่าความสามารถเป็นสิ่งที่ตายตัว ดังนั้นถ้าใครมาวิจารณ์แปลว่าเราไม่ดีจริง คนที่มี Mindset แบบนี้จะรู้สึกโกรธเคือง หรือหลีกเลี่ยงการรับฟังความคิดเห็นจากคนอื่น ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงและพลาดโอกาสในการปรับปรุงตัวเอง แต่ growth mindset จะเปลี่ยนคำวิจารณ์ให้เป็นของขวัญ คนเหล่านี้เข้าใจว่าคำวิจารณ์เป็นเพียงมุมมองภายนอก ที่มีต่อผลงานหรือพฤติกรรมบางอย่างที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ พวกเขาจะตั้งใจฟัง วิเคราะห์ และใช้มันเป็นข้อมูลในการพัฒนาความสัมพันธ์และการทำงานร่วมกับผู้อื่นให้ดีขึ้น ทำให้พวกเขาสามารถสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ดี และเติบโตไปด้วยกันได้ ในด้านความสำเร็จและความล้มเหลว นี่คือจุดที่เห็นความแตกต่างชัดเจนที่สุด Fixed Mindset เห็นความล้มเหลวเป็นจุดจบ ทำให้เกิดความท้อแท้สิ้นหวัง และอาจนำไปสู่การยอมแพ้อย่างถาวร พวกเขามักจะอิจฉา หรือลดทอนความสำเร็จของผู้อื่น เพราะมองว่าความสำเร็จของคนอื่นเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความไม่เก่งของตัวเอง ในขณะที่ growth mindset เห็นความล้มเหลวเป็นแค่ช่วงพัก หรือทางแยกที่ต้องหาทางเดินใหม่ พวกเขาจะลุกขึ้นใหม่อย่างรวดเร็วด้วยพลังงานที่เต็มเปี่ยม พวกเขาไม่ได้รู้สึกสิ้นหวัง แต่จะกลับไปทบทวนและวางแผนใหม่ พวกเขามองความสำเร็จของคนอื่นเป็นแรงบันดาลใจ และแผนที่ที่บอกว่าสิ่งที่เป็นไปได้นั้นอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม สรุปได้ว่า mindset ไม่ใช่แค่วิธีคิด แต่มันคือตัวกรองชีวิต ที่กำหนดว่าคุณจะมองเห็นโอกาสและอุปสรรคแบบไหน จะมีปฏิกิริยาต่อสิ่งเหล่านั้นอย่างไร และจะสามารถบรรลุศักยภาพสูงสุดของตัวเองได้หรือไม่ การทำความเข้าใจผลกระทบเหล่านี้จะทำให้เราเห็นชัดเจนว่า การเปลี่ยน mindset ไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่มันคือความจำเป็นสำหรับใครก็ตามที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่ยั่งยืนครับ และในส่วนต่อไปเราจะมาดูกันอย่างละเอียดถึงขั้นตอน และวิธีการที่เราจะสามารถเปลี่ยน Fixed Mindset ให้กลายเป็น Growth Mindset ได้อย่างไร
หลังจากที่เราได้เห็นแล้วว่า Fixed Mindset กักขังศักยภาพของเราไว้ขนาดไหน และ Growth Mindset สามารถนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้อย่างไร คำถามสำคัญที่รอคำตอบก็คือ เราจะเปลี่ยน Mindset จากแบบยึดติดไปเป็นแบบเติบโตได้อย่างไร นี่คือหัวใจสำคัญของเนื้อหาในวันนี้ครับ เพราะการเปลี่ยนชุดความคิดไม่ใช่แค่การคิดบวก แต่มันคือการติดตั้งระบบปฏิบัติการใหม่ให้กับสมองของเรา การเปลี่ยนแปลงชุดความคิดต้องเริ่มต้นที่ความตระหนักรู้ก่อนเป็นอันดับแรก คุณต้องเริ่มสังเกตเสียงเล็กๆ ในหัวของคุณ เมื่อคุณกำลังเผชิญกับความยากลำบาก หรือกำลังจะลองทำสิ่งใหม่ๆ ให้คุณจับคำพูดเชิงลบที่เป็นสัญญาณของ Fixed Mindset เช่น ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันไม่เก่งพอ มันเสี่ยงเกินไป ฉันเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้ไม่ได้ การตระหนักรู้นี้เป็นเหมือนแสงสว่างที่ส่องไปที่ปัญหาทำให้คุณสามารถระบุและจัดการกับมันได้ ขั้นตอนที่ 1 การรับรู้และตั้งชื่อให้ Fixed Mindset เมื่อคุณได้ยินเสียง Fixed Mindset โผล่ขึ้นมาในหัว ให้คุณตั้งชื่อให้มัน อาจจะเป็นชื่อตลกๆ เช่น นายตัวขี้กลัวหรือว่านางสาวจำบน การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณแยกตัวคุณเองออกจากความคิดนั้น คุณจะมองเห็นว่ามันเป็นเพียงชุดความคิดเก่าๆ ที่กำลังพยายามเข้ามาควบคุมคุณ ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ ขั้นตอนที่ 2 โต้ตอบกับ Fixed Mindset ด้วย Growth Mindset เมื่อเสียง Fixed Mindset ดังขึ้น ให้คุณโต้ตอบกับมันด้วยประโยคของ Growth Mindset ทันที ตัวอย่างเช่น Fixed Mindset ฉันไม่เก่งคณิตศาสตร์เลย ทำไม่ได้หรอก Growth Mindset ฉันยังทำได้ไม่ดีในตอนนี้ แต่ด้วยการฝึกฝนและความพยายาม ฉันจะเก่งขึ้นได้อย่างแน่นอน Fixed Mindset ฉันล้มเหลวแล้ว ฉันคงไม่เหมาะกับงานนี้ Growth Mindset ความล้มเหลวครั้งนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญ ฉันได้เรียนรู้ว่าต้องทำอะไรที่แตกต่างออกไปในครั้งหน้า Fixed Mindset มันยากเกินกว่าจะทำได้ Growth Mindset ถ้ามันยาก แปลว่าสมองของฉันกำลังเติบโต ฉันจะค่อยๆทำทีละขั้นและสนุกไปกับความท้าทายนี้
การโต้ตอบซ้ำๆเช่นนี้ จะค่อยๆ สร้างร่องรอยเส้นประสาทใหม่ในสมองของคุณ และทำให้ growth mindset กลายเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติของคุณในที่สุด ขั้นตอนที่ 3 โอบกอดความท้าทายและความพยายาม คนที่มี growth mindset จะแสวงหาความท้าทายอย่างกระตือรือร้น เพราะนั่นคือโอกาสเดียวที่จะทำให้พวกเขาเติบโต คุณต้องเปลี่ยนโฟกัสจากผลลัพธ์ไปที่กระบวนการและความพยายาม ให้รางวัลตัวเองสำหรับการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง การฝึกฝนและการเรียนรู้ไม่ใช่แค่การประสบความสำเร็จเท่านั้น การที่คุณทุ่มเทและพยายามอย่างเต็มที่แล้ว แม้ผลลัพธ์จะไม่เป็นไปตามที่หวัง ก็ยังถือเป็นความสำเร็จในแง่ของการพัฒนาตัวเอง ขั้นตอนที่ 4 เรียนรู้จากความสำเร็จและความล้มเหลวของผู้อื่น ให้มองความสำเร็จของคนอื่นเป็น แรงบันดาลใจ ไม่ใช่ภัยคุกคาม และให้มองความล้มเหลวของคนอื่นเป็น กรณีศึกษาที่คุณสามารถเรียนรู้ได้โดยที่ไม่ต้องเจ็บเอง ใช้คำถามว่า เขา เธอทำได้อย่างไร แทนที่จะถามว่าทำไมฉันถึงไม่ทำอย่างเขาเธอไม่ได้ การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณมองเห็นว่า ความสำเร็จไม่ได้มาจากการเกิดมาพร้อมพรสวรรค์ แต่มาจากการทำงานหนักอย่างชาญฉลาด และความมุ่งมั่นครับ การเปลี่ยน mindset ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ในข้ามคืน มันเป็นการเดินทางตลอดชีวิตที่ต้องอาศัยวินัยและความตั้งใจ
แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณสามารถเปลี่ยนชุดความคิดจากความเชื่อว่า คุณมีขีดจำกัด ไปสู่ความเชื่อว่า คุณมีศักยภาพในการเติบโตอย่างไม่สิ้นสุด ชีวิตของคุณก็จะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงและยั่งยืน เพราะเมื่อ mindset คุณเปลี่ยน การตัดสินใจเปลี่ยน พฤติกรรมเปลี่ยน และสุดท้าย ผลลัพธ์ในชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาลครับ
เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นว่า การเปลี่ยน mindset สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนคนหนึ่งได้จริงอย่างไร ผมอยากจะนำเสนอเรื่องราวของเจสัน ซึ่งเป็นตัวอย่างคลาสสิกของคนที่ก้าวข้ามจาก Fixed Mindset ไปสู่ Growth Mindset ได้อย่างน่าทึ่ง เจสันเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งทำงานด้านการตลาดมานานกว่า 10 ปี เขามีความสามารถในระดับหนึ่ง แต่ทุกครั้งที่บริษัทมีโครงการใหม่ๆ ที่ต้องใช้เทคโนโลยีที่เขาไม่คุ้นเคย หรือต้องนำเสนอไอเดียที่แตกต่างออกไปจากกรอบเดิมๆ เจสันจะรู้สึกอึดอัดและปฏิเสธภายในใจเสมอ เขาจะบอกตัวเองว่า ฉันเป็นคนทำงานแบบเก่าๆ ให้ฉันทำในสิ่งที่ฉันถนัดดีกว่า หรือคนอื่นเขาเก่งด้านนวัตกรรมอยู่แล้ว ปล่อยให้พวกเขาทำไป สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณชัดเจนของ Fixed Mindset เขาเชื่อว่าความสามารถของเขาถูกจำกัดอยู่แค่ชุดทักษะเดิมๆที่เขามี เมื่อเจอคำวิจารณ์จากหัวหน้า เรื่องที่เขาไม่กล้าคิดนอกกรอบ เจสันก็จะรู้สึกถูกโจมตี และเชื่อว่าหัวหน้ากำลังดูถูกความสามารถทั้งหมดของเขา ส่งผลให้เขาเริ่มถอยห่างจากเพื่อนร่วมงานและจมปลักอยู่กับความเฉื่อยชา ภายในแผนก จนกระทั่งวันหนึ่ง เจสันต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์สำคัญ เมื่อบริษัทตัดสินใจยุบแผนกเดิมของเขา และเขาได้รับโอกาสให้เข้าร่วมทีมกลยุทธ์ดิจิทัล ซึ่งเป็นงานที่ต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ทั้งหมด ทั้งการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ การใช้ AI และการทำการตลาดผ่านแพลตฟอร์มที่เขาไม่เคยใช้มาก่อน ความรู้สึกแรกของเขาคือความหวาดกลัวอย่างรุนแรง เขาเกือบจะยื่นใบลาออก เพราะเขารู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรและทำไม่ได้อย่างแน่นอน แต่ในจังหวะนั้นเอง เจสันได้บังเอิญอ่านบทความเกี่ยวกับ growth mindset และเริ่มเข้าใจว่าความคิดของเขานี่แหละ คือศัตรูตัวฉกาจเขาตัดสินใจให้โอกาสตัวเองอีกครั้ง และเริ่มกระบวนการเปลี่ยน mindset อย่างจริงจัง การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เปลี่ยนมุมมองต่อการเรียนรู้ เจสันตั้งเป้าหมายเล็กๆ ในแต่ละวันที่จะเรียนรู้เครื่องมือดิจิทัลใหม่ๆ อย่างน้อย 30 นาที เขาเปลี่ยนคำพูดในหัว จาก ฉันโง่เรื่องเทคโนโลยี เป็น ฉันยังไม่เก่งเรื่องเทคโนโลยีตอนนี้ แต่ฉันจะเรียนรู้มันได้เหมือนที่ฉันเคยเรียนรู้ทักษะอื่นๆ โอบกอดความล้มเหลว ในช่วงแรกเขาทำพลาดหลายครั้งในการตั้งค่าแคมเปญโฆษณา แทนที่จะท้อแท้เหมือนเมื่อก่อน เจสันกลับบันทึกความผิดพลาดนั้น ไว้เป็นบทเรียนราคาแพง เขาเข้าไปขอคำปรึกษาจากเพื่อนร่วมงานที่อายุน้อยกว่า และมีความเชี่ยวชาญกว่า โดยปราศจากความรู้สึกอาย ให้คุณค่ากับความพยายาม เขายอมรับว่าความสำเร็จในยุคดิจิทัลต้องอาศัยความพยายามอย่างมหาศาล เขาทำงานหนักขึ้นอย่างมีวินัย โดยไม่สนใจว่าใครจะมองว่าเขาดูฉลาดหรือไม่ แต่สนใจแค่ว่าเขาได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองไปถึงไหนแล้ว
ผ่านไป1 ปี เจสันไม่ได้เป็นแค่พนักงานที่ตามทันเทคโนโลยี แต่เขากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้เครื่องมือวิเคราะห์ข้อมูล เขาเป็นที่ปรึกษาให้กับทีม และเป็นคนแรกที่กล้าเสนอไอเดียที่ท้าทาย และสร้างสรรค์ที่สุดในแผนก หัวหน้างานมอบหมายให้เขาเป็นผู้นำโปรเจกต์สำคัญที่พลิกโฉมธุรกิจของบริษัท และที่สำคัญที่สุด เจสันรู้สึกมีความสุข และมีชีวิตชีวามากกว่าเดิมหลายเท่า เรื่องราวของเจสันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า Mindset คือทางเลือก ไม่ใช่โชคชะตา เราทุกคนมี Fixed Mindset อยู่ในตัว แต่เราก็มีพลังที่จะเลือกใช้ Growth Mindset ได้ตลอดเวลา การเปลี่ยน Mindset คือการตัดสินใจที่จะเชื่อในพลังแห่งการพัฒนาตนเองของคุณเอง ซึ่งเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตของคุณครับ เราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของ Podcast ในวันนี้แล้วครับ เราได้พูดคุยกันอย่างลึกซึ้ง ตั้งแต่การทำความเข้าใจว่า Mindset คืออะไร ชุดความเชื่อพื้นฐานที่กำหนดทุกสิ่งในชีวิตของเรา เราได้เห็นผลกระทบของมันที่สร้างความแตกต่าง ระหว่างความสำเร็จและความติดขัด แล้วเราก็ได้เรียนรู้วิธีการที่จะเปลี่ยนชุดความคิดจากแบบยึดติดไปเป็นแบบเติบโต ถ้าให้ผมสรุปแก่นของทุกสิ่งที่เราได้พูดคุยกันวันนี้ มันจะเหลือเพียงแค่ประโยคเดียว ชีวิตของคุณจะไปได้ไกลแค่ไหน ขึ้นอยู่กับว่าคุณเชื่อในความสามารถในการเติบโตของตัวคุณเองมากแค่ไหน ถ้าคุณเชื่อว่าคุณมีขีดจำกัด คุณก็จะใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ขีดจำกัดนั้น แต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณสามารถพัฒนาและเรียนรู้ได้ไม่สิ้นสุด โลกก็จะเปิดโอกาสและศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดให้กับคุณเช่นกัน คุณผู้ฟังครับ ทุกวินาทีที่คุณใช้ชีวิตอยู่ Fixed Mindset กำลังพยายามฉุดรั้งคุณไว้ด้วยความกลัวและความกังวล มันกระซิบว่า พอแล้ว อย่าเสี่ยงเลย คุณไม่เก่งพอหรอก การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นจากการนั่งเฉยๆ แต่เกิดขึ้นจากการลงมือทำที่เกิดจากการตัดสินใจเปลี่ยน Mindset ของคุณ
ให้คุณเริ่มฝึกฝนความตระหนักรู้ในตัวเองอย่างจริงจังในอีก 7 วันข้างหน้า ทุกครั้งที่คุณรู้สึกท้อแท้ กลัว หรือหลีกเลี่ยงความท้าทาย ให้หยุดและถามตัวเองว่า นี่คือเสียงของ Fixed Mindset หรือไม่ เมื่อคุณจับได้ ให้คุณเขียนประโยคนั้นลงในสมุดบันทึกของคุณ การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณระบุศัตรูที่มองไม่เห็น และทำให้มันอ่อนแอลง ทุกครั้งที่คุณพบว่าตัวเองกำลังพูดหรือคิดประโยคที่แสดงความจำกัดความสามารถ เช่น ฉันทำไม่ได้ ฉันไม่เก่ง ให้คุณเติมคำว่าตอนนี้ต่อท้ายทันที พลังของคำว่าตอนนี้จะเปลี่ยนความสิ้นหวังให้กลายเป็นความหวัง และเปิดโอกาสให้เกิดการพัฒนาในอนาคต มันเป็นประโยคพื้นฐานที่สุดของ Growth Mindset และเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลง
การเปลี่ยน mindset คือการตัดสินใจที่จะเชื่อในศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของคุณเอง มันเป็นรากฐานของความสำเร็จที่ยั่งยืนทั้งหมดในชีวิต อย่าปล่อยให้ชุดความคิดเดิมๆฉุดรั้งคุณไว้ จงเลือกที่จะเติบโต จงเลือกที่จะเรียนรู้ และจงเลือกที่จะเป็นเจ้าของชีวิตของคุณอย่างแท้จริงครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง โปรดช่วยกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา และขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการเดินทางเพื่อเปลี่ยน Mindset เพื่อเปลี่ยนชีวิตของคุณ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ